สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะ พี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์นะพี่นะ 084-065-9180 จ้ะมาจะพี่รายการแรกจะประเดิมด้วยเป็นตลับสีผึ้งของกุมารหลวงพ่อเตพี่นะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ตามภาพเลยนะ สภาพด้านในจ้ะพี่ สภาพด้านในเปิดมามีนางกวักแล้วก็จะมีกุมารพี่อันนี้700 บาทพี่นะคะ ด้านในสีเหลืองจะเป็นสีผึ้งนะพี่นะจะเป็นสีผึ้งนะ สภาพก็อย่างที่คุณลูกค้าเห็นจะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่รายการนี้700 บาทนะ เป็นสีเป็นตลับนะพี่เป็นตลับ ของหลวงพ่อเตนะพี่นะนะคะ เป็นกุมารนะนะคะ พี่มีนางกวักพี่เก่ามากสวยงามมากพี่รายการนี้700 บาทนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะจ๊ะ700 บาทปลายทาง50 บาทจ้า อันนี้หนูไม่ทราบพี่แต่ทรงเหมือนเป็นอะไรนะพระกิ่งคองตะเคียนพี่ อันนี้หนักนะพี่ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ พี่ค่อนข้างมีน้ำหนักนะด้านหลังก็จะเป็นยันคล้ายๆพระกิ่งคองตะเคียนนะ ข้างๆก็เหมือนมีอะไรเนี่ย ไม่รู้ค่ะพี่ดูเองนะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้พี่เก่ามากพี่จ๋าเก่ามากสวยงามมากพี่รายการนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะรายการนี้หนูเปิดไว้ที่ 1,200 บาทพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะอันนี้คือสภาพใต้ฐานจ้ะหน้าตักจะอยู่ที่ประมาณ หน้าตักองค์พระองค์นี้นะคะ พี่จะอยู่ที่ประมาณเกือบ4 นิ้วนะพี่นะเกือบประมาณ4 นิ้วนะ ส่วนสูงจะพี่ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วนะพี่นะส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วพี่นะคะทรงเหมือนพระกิ่งของตะเคียนนะส่วนตัวแม่ค้าก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่รายการนี้ 1,200 บาทจ้ะ 1,200 บาทปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่ดูความเก่านะ พี่ดูความเก่าพี่สวยงามมากพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่ 1,200 บาทจ้ะพี่จ๋าได้มีดมาจ้ะพี่จ๋ามีดเล่มนี้ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 7 นิ้วนะพี่นะ7 นิ้วค่ะพี่ค่ะเป็นปอกไม้พี่ส่วนด้ามนี่ทำมาจากเขาควายนะพี่นะด้ามทำมาจากเขาควายนะถ้าเกิดพี่สนใจยังไงไม่มีความมั่นใจยังไงนะพี่ add ไลน์นะพี่ add ไลน์แล้วขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะพี่ 084-065-9180 นะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่จ๋านะคะปอกไม้พี่ความยาวประมาณ7 นิ้วนะพี่ขานะคะ จะเป็นของหลวงพ่อกลวยนะพี่นะจะมียันตุ๊กตานะเล่มนี้หนูเปิดไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สวยงามมากรอยจารอักขระชัดเจนนะ ถ้าไม่ชัด add ไลน์พี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 084-065-9180 จ้ะพี่จ๋า 1,500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะนะคะ พี่ตรงด้ามจับจะเป็นขอควายนะทำมาจากขอควายพี่จ๋านะคะ ได้มาแบบนี้นะคะ พี่ขาสภาพเก่าๆสวยๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะ 1,500 บาทพี่จ๋ามีมาเล่มเดียวนะช้าหมดอดนะจ๊ะเป็นของหลวงพ่อกลวยพี่จ๋านานๆนานๆจะมีมาทีนะพี่นะนะคะ 1,500 บาทพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อกลวยนะ 1,500 บาท ส่วนรายการนี้เป็นของหลวงพ่อจงพี่ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะด้านบนจะเป็นภาพนะ ด้านล่างจะเป็นพระพี่นะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นพี่รายการนี้600 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนรายการนี้มาเป็นลูกกลมๆมาเป็นราหูอมจันทร์จ้ะพี่มาเป็นราหูอมจันทร์นะไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรจ้ะพี่จ๋าได้มาสภาพนี้นะได้มาสภาพนี้พี่500 บาทพอจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะไม่ทราบว่าเนื้ออะไรพี่ขอคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะเขย่าเหมือนมีกิ่งด้านในนะพี่นะเขย่าเหมือนมีกิ่งด้านในพี่500 บาทจ้าพี่จ๋ารายการนี้เป็นจิ้งจก จิ้งจกจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากพี่ดูเอานะอันนี้รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ ใต้จิ้งจกนี่เหมือนมียันนะพี่นะอันนี้หนูก็ไม่ทราบเนื้อหนูไม่มั่นใจนะพี่นะหนูขายวัดใจนะหนูขอคนที่รับได้พี่จ๋าหนูให้ 1,000 บาทจ้ะหนูให้ 1,000 บาทพี่ปลายทาง50 บาทพี่เก่ามากพี่จิ้งจกมีกี่ตัวเอ่ย2 ตัวหรือ3 ตัวพี่ดูเอาเองนะแต่หนูดูเป็น3 ตัวนะพี่นะหนูดูเป็น3 ตัวพี่หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋าได้มาแบบเริ่มพลาสติกเก่าอย่างนี้นะคะพี่ 1,000 บาทจ้ากองจ้ะพี่กองนี้ก็ขอไว้ที่ 1,200 บาทนะกองหนูขอไว้ที่ 1,200 บาทพี่มีรอยจานเก่ามากพี่มีห่วงให้ด้วยสภาพเก่าสวยมากจ้ะพี่จ๋าสภาพเก่าสวยมากนะไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อพัดวัดบวงอ่างทองหรือเปล่าพี่กลัวพูดผิดนะถ้าพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยพี่กองนี้ 1,200 บาทจ้ะพี่ เก่ามากจ้ะพี่จ๋าเก่ามากนะสวยงามมากพี่ 1,200 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าราหูอมจันทร์จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่ๆดูกันเอาเองนะคะพี่ขาดูให้มั่นใจนะด้านหลังจะเป็นยันจ้ะพี่นะคะรายการนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะพี่นะเป็นราหูอมจันทร์จ้ะพี่จ๋า 1,000 บาทจ้ะส่วนอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรเหมือนคล้ายๆดอกอะไรสักอย่างหนูก็ไม่รู้นะพี่นะเก่ามากพี่เก่ามากขอไว้ที่ 1,000 บาทเช่นกันจ้ะดอกนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทพี่นะคะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆพี่ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะ 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ 084-065-9180 จ้ะมีห่วงให้ด้วยพี่นะคะ 1,000 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้าอันนี้ขอไว้ที่1อันนี้ขอไว้ที่900 บาทพี่อันนี้ขอไว้ที่900 บาทนะคะพี่ใต้ฐาน มียันมีรอยจานข้างๆทั้งตัวมีค่ะพี่ขาเต็มหมดนะรายการนี้900 บาทพอจะพี่นะคะ900 บาทนะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะสภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่900 บาทจ้าพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อพิษ500 บาทพี่ตะกรุดหลวงพ่อพิษค่ะพี่จ๋า500 บาทนะปลายทาง50 บาทจ้ะ หนุมานแบกแท่นพี่จ๋า500 บาทจ้ะหลวงปู่สุขหนุมานแบกแท่นจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ500 บาทนะส่วนรายการนี้พี่จ๋าขุนแผนปูทิม ได้ทั้งลูกกลมๆมาอย่างนี้พี่ขาได้เริ่มกรอบอย่างนี้เลยจ้ะพี่ได้มาเริ่มกรอบอย่างนี้นะชุดนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่ 1,300 บาทนะพี่จ๋าพี่ได้ทั้งชุดนะเก่ามากพี่จ๋าสวยงามมากพี่นะคะเริ่มกรอบพลาสติกนะด้านหลังรู้สึกว่าจะเป็นตะกรุด2 ดอกค่ะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นตะกรุด2ดอกนะส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนลูกอมหรือเขาเรียกว่าลูกอะไรก็ไม่รู้จ้ะพี่ไม่มั่นใจนะมีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่นะคะรายการนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทพี่รายการนี้ 1,200 บาทนะพี่นะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้า 084-065-9180 จ้ะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ 1,200 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้ะ หลวงพ่อทวดขอบเงินนะพี่นะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะเก่ามากสวยงามมากรายการนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทพี่รายการนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะเก่ามากพี่จ๋านะคะหลวงพ่อทวดนะสภาพก็จะเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ มาพร้อมกรอบเก่าๆสวยๆพี่ 1,300 บาทจ้ะปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะพี่สำหรับรายการนี้นะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงพี่600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นพระพิฆเนศพระพิฆเนศนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะพี่นะเก่ามากจ้ะพี่เก่าจริงๆพี่จ๋าอันนี้หนูก็ไม่ทราบเนื้อพี่จ๋าอันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะชี้แจงในคลิปแล้วนะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะพี่จ๋า600 บาทนะ600 บาทปลายทาง50 บาทพี่จ๋าชินราชเป็นพระพุทธไม่ใช่ ชินราชใบเสมาพี่นะคะอันนี้เป็นฐานเตี้ยพี่นะ500 บาทพอจ้ะพี่500 บาทนะปลายทาง50 บาทจ้า เหรียญอาจารย์ฟั่นจ้ะพี่700 บาทจ้ะอาจารย์ฟั่นพี่สวยงามมากพี่ดูขอบพี่ดูความเก่านะรายการไหนภาพไม่ชัดพี่อะไรนะ 084-065-9180 จ้ะอาจารย์ฟั่นจ้ะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่จ๋าหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยหนุมานถือธงด้านหลังนะพี่นะ2521เหรียญนี้600 บาทจ้ะเหรียญนี้เปิดไว้ที่600 บาทพี่อยากจะบอกว่าเก่ามากแล้วก็สวยงามมากนะสำหรับเหรียญนี้จ้ะพี่นะคะ600 บาทนะปลายทาง50 บาทพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะสภาพเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่จ๋า500 บาทจ้าขุนแผน กุวัดใหญ่ชัยมงคลพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ500 บาทจ้าพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ารายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์พี่โทรหาหนูนะพี่นะ 0840659180 จ้ะหลวงพ่อทวดลายธงชาติพี่700 บาทจ้ะไม่ใช่ขออภัยจ้ะหลวงพ่อเดิมนะพี่นะด้านหลังก็เหมือนจะมีรอยจานแวบๆนะต้องสังเกตดูดีๆนะคะพี่เหรียญนี้เริ่มกรอบพลาสติกนะรับประกันน้ำไม่เข้าพี่ขาเป็นหลวงพ่อเดิมลายธงชาตินะ700 บาทพี่นะคะ700 บาทปลายทาง50 บาทปากน้ำนี่500 บาทพอจ้า เป็นปากน้ำเก่าๆนะพี่นะสวยงามมากไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นนะ500 บาทจ้ะอันนี้พระรอดหรือพระเปิมแม่ค้าไม่มั่นใจพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะ คะพี่เก่ามากจ้ะพี่นะคะเป็นพระเนื้อดินหรือเปล่าก็ดูไม่เป็นนะพี่นะก็ดูไม่เป็นเช่นกันพี่ได้มาสภาพนี้พี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาจ้ะปิดตาเก่าๆหลังแบบพี่ปิดตาหลังแบบนะองค์นี้500 บาทพี่องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะปิดตาเก่าหลังแบบจ้า โอเคไหมคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าที่น่ารักนะ พี่ๆคนใดสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่จ๋าพี่โทรหาหนูได้นะ 084-065-9180 จ้ะขอบพระคุณลูกค้าใหม่ลูกค้าก่อนที่คอยกดถูกใจกดติดตามหรือว่าช่วยซื้อพระนะคะ พี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ